วันนี้มาเที่ยวบ้านปลัดมังกรหนองมะไข่ สวนสวย อิ่มไหมอร่อยไหม
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย ต้นน้ำทำอะไรนี่ กินลาบปลาเลยวันนี้ ลุงคิดเหมาวันนี้ เหมาหัวปลาอะไรวันนี้คนละกับ ผู้ใหญ่ต่อยชอบอันไหน บอกมา ดอกไม้สวยมากวันนี้ สวน ว่าไงบ้าง อิ่มไหม
ครับอิ่มแล้ว อันมาเริ่มเลย
มุมพอเพียง ลุงเจยจะกลับแล้วเหรอเนี่ย รีบกลับไปไหน บ้านนี้มีสวน
บ้านนี้มีที่อยู่ที่กินบ้านปลัดเอกมังกร
ปลัดมังกร
แล้วก็สวยงาม
สวยงามมาก
ขยัน แล้วก็เหมาะต้นมะม่วงก็คือมะม่วงพุก
ใช่ เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงและสุดยอดด้วย
สุดยอด
เฮ้ยเราอยากจะพาไปบ้านเราสักกำเนาะ
ใช่ บ้านลุงเจยยิ่งกว่านี้ มะม่วงสวยจังเลย